หนึ่ง สุ่มตัวเลขหนึ่งถึงห้า หนึ่งตัว ความน่าจะเป็นที่จะได้สามหรือห้าคือเท่าไหร่ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส เท่ากับสองส่วนห้าสิบ เท่ากับหนึ่งส่วนยี่สิบห้า สอง คุณแม่มีโดนัทที่มีหน้าแตกต่างกันอยู่ทั้งหมดหกชิ้น ต้องการแบ่งให้ลูกๆทั้งสามคน คนละสองชิ้น จะได้กี่วิธี คนที่หนึ่ง หกส่วนด้วยสอง คนที่สอง สี่ส่วนด้วยสอง คนที่สาม สองส่วนด้วยสอง นำมาตัดกัน เท่ากับเก้าสิบ สาม นักเรียนกลุ่มหนึ่งมีเจ็ดคน ต้องการเลือกนักเรียนมาแสดงละครเวทีเป็นทหารรับใช้สามคน จะมีวิธีการเลือกที่แตกต่างกันกี่วิธี เจ็ดส่วนสามเท่ากับเจ็ดคูณหกคูณห้าส่วนด้วยหกเท่ากับสามสิบห้า สี่ การ์ดจำนวนเก้าใบ แต่ละใบติดหมายเลขหนึ่งถึงเก้า สุ่มหยิบการ์ดจำนวนสองใบ จำนวนวิธีที่หยิบได้การ์ดหมายเลขที่เป็นจำนวนคู่ทั้งสองใบ มีทั้งหมดกี่วิธี สอง สี่ส่วนด้วยสองเท่ากับสี่คูณสามส่วนด้วยสองแฟลต นำมาตัดกันเท่ากับหก ห้า กล่องใบหนึ่งมีลูกบอลอยู่ห้าลูก เป็นสีแดง เป็นสีแดงหนึ่งลูก สีฟ้าสี่ลูก สุ่มสี สุ่มสีฟ้าสี่ลูก สุ่มหยิบลูกบอลมาหนึ่งลูก จงหาความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกบอลสีแดง เอ็น เอส เท่ากับห้า เอ็น อี เท่ากับหนึ่ง พี อี เท่ากับหนึ่งส่วนด้วยห้า หก ไพ่ดอกจิกห้าสิบสองใบไม่มีโจ๊กเกอร์ จั่วสองใบโดยหา P โดยไม่คืนทั้งสองใบเป็น เป็นดอกจิก ไพ่ดอกจิกมีสิบสามใบจากห้าสิบสองใบ โอกาสใบแรกเป็นดอกจิกเท่ากับสิบสามส่วนห้าสิบสอง สิบสามส่วนห้าสิบสองเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ เหลือไพ่ห้าสิบสองใบ เป็นดอกจิก เหลือสิบสองใบ โอกาสใบที่สองจะเป็นดอกจิกเท่ากับสิบสองส่วนห้าสิบสอง ดังนั้น P เท่ากับสิบสามส่วนห้าสิบสองคูณสิบสองส่วนด้วยห้าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่คูณสิบสองส่วนด้วยห้าสิบสองเท่ากับสิบสองส่วนด้วยสองร้อยสี่ ก็คือนำมาหารทั้งทั้งคู่ สิบสองส่วนด้วยสอง เอ้ย สิบสองหารด้วยสอง สองร้อยสี่ หารด้วยสิบสอง เท่ากับหนึ่งส่วนสิบเจ็ด เจ็ด กล่องใบหนึ่งมีลูกบอลอยู่ยี่สิบลูก เป็นสีแดงหกลูก สีฟ้าแปดลูก สีเหลืองสามลูก สีดำสองลูก สีเขียวหนึ่งลูก สุ่มหยิบลูกบอลมาหนึ่งลูก จงหาความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกบอลสีเหลืองหรือสีเขียว N N S เท่ากับยี่สิบ N E เท่ากับสี่ P E เท่ากับสี่ส่วนด้วยยี่สิบ เท่ากับหนึ่งส่วนห้า แปด นักเรียนกลุ่มหนึ่งมีเจ็ดคน ต้องการเลือกนักเรียนสามคนมาแสดงละครเวทีเป็นกระต่าย เต่า และต้นไม้ มีวิธีเลือกกี่วิธี P เจ็ดสาม เท่ากับเจ็ดแฟกส่วนด้วยสี่แฟกเท่ากับเจ็ดคูณหกคูณห้าเท่ากับสองร้อยสิบ เจ็ดคือเต่า หกคือกระต่าย ห้าคือต้นไม้ เท่ากับสองร้อยสิบ เก้า ในกลุ่มสิบคนมีอยู่หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่กรุ๊ปเลือดเอ ถ้าสุ่มมาสองคนพร้อมกันจากกลุ่มกลุ่มแล้ว ความน่าจะเป็นที่คนทั้งสองไม่มีกรุ๊ปเลือดเอตรงกับข้อใดต่อไปนี้ N S เท่ากับสิบส่วนด้วย ส่วนด้วยสองเท่ากับสิบแฟกส่วนด้วยแปดแฟกสองแฟกเท่ากับสิบคูณเก้าคูณแปดแฟกส่วนด้วยแฟกแปดแฟกคูณสองคูณหนึ่งเท่ากับห้าสิบสี่เท่ากับสี่สิบห้า N E เท่ากับสี่สิบห้า สี่ส่วนด้วยสองเท่ากับหก P E เท่ากับ N E N S เท่ากับหกส่วนด้วยสี่สิบห้าเท่ากับสองส่วนด้วยสิบห้า ทอดลูกเต๋าสามลูกพร้อมกัน ความน่าจะเป็นที่ลูกเต๋าทั้งสามลูกออกแต้มเดียวกันเท่ากับเท่าไหร่ N S เท่ากับหกคูณหกคูณหก N E เท่ากับหก P E เท่ากับ N E ส่วนด้วย N S เท่ากับหกคูณหกส่วนด้วยหกคูณหกคูณหกเท่ากับหนึ่งส่วนสามสิบหก